ครูบาอาจารย์มีจริง ขอเชิญร่วมพิธีไหว้ครูมหาบูรพาจารย์ บรมครูศรีคุรุเทพ Miracle Channel ประจำปีพุทธศักราช 2560 โดยอาจารย์หัตถาเลขจิต เพื่อดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีไทย เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทิตา ต่อครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาทุกสาขาอาชีพ และเพื่อความเป็นสิริมงคลแห่งชีวิต วันพุธที่ 5 และวันพฤหัสบดีที่ 6 เมษายนนี้ ที่ Miracle Studio กันตนาบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 085 129 3697
วันพรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับพิธีไหว้ครูใหญ่ประจำปี 2560 นะคะของสถานี Miracle Channel ของเรานะคะสำหรับใครที่ลงทะเบียนไม่ทันนะคะและมีความประสงค์ที่อยากจะเข้าร่วมงานไหว้ครูนะคะในวันพรุ่งนี้ 5 เมษายนนะคะหรือ 6 เมษายนวันใดวันหนึ่งนะคะหรือทั้ง 2 วันก็ได้สามารถมาลงทะเบียนได้ที่หน้างานนะคะตอนนี้ก็ถ้าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมเรื่องของเส้นทางนะคะที่จะมาสตูดิโอของเราที่กันตนาบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีมีเบอร์โทรศัพท์ให้สอบถามรายละเอียดนะคะ 083 199 7972 085 129 3697 นะคะเราก็จะเริ่มพิธีตั้งแต่ในช่วงเช้านะคะอยากให้มาเช้าหน่อยแต่งกายก็เป็นโทนสีสุภาพนะคะสีขาวหรือว่าสีดำนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีขาวนะคะก็ขออนุญาตเรื่องของการแต่งกายนิดนึงก็มาพร้อมเพรียงกันนะคะตั้งแต่ก่อน 9 โมงเช้านะคะที่สตูดิโอเลยมี 7 โมงเลยเหรอคะ 7 โมงเช้านะคะแล้วก็มีที่พื้นที่จอดรถให้นะคะทางด้านหลังสตูนะคะใครนำรถมาก็สามารถนำรถมาจอดได้ด้วยนะคะก็การเข้ามาในกันตนาจะต้องแลกบัตรนะคะทุกคันเลยนะคะขอความร่วมมือด้วยนะคะใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนพรุ่งนี้หน้างานได้เลยนะคะ 083 199 7972 และ 085 129 3697 นะคะและสิ่งที่ ผู้ที่จะมาเข้าร่วมพิธีไหว้ครูหรือศิษย์มีครูทุกท่านที่ไหว้กันอยู่แล้วเป็นประจำทุกปีสำหรับปีนี้นะคะอาจารย์หัตถาก็ได้เตรียมสายมงคลนะคะรวมถึงเหรียญนะคะสุริยันจันทราซึ่งได้ทำพิธีปลุกเสกไปแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ที่พุทธสถานจีเตกริมจังหวัดนครนายกนะคะที่ทางรายการหัตถจิตนั้นก็ได้ เดินทางไปนะคะทั้งอาจารย์แล้วก็แฟนๆรายการนะคะก็ไปมีการหล่อนะคะองค์ไฉสิงเอี้ยะนะคะอยู่เป็นประจำแล้วก็ตอนนี้ได้นำเหรียญนะคะเข้าพิธีด้วยก็จะนำมามอบให้กับทุกๆท่านที่มาร่วมพิธีไหว้ครูนะคะรวมถึงยันที่ระลึกนะคะพิธีไหว้ครูประจำปี 2560 นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วนะคะ นี่ทุกท่านจะได้รับกลับบ้านไปหมดเลยนะคะ พรุ่งนี้ก็สามารถมาเจอกันได้ลงทะเบียนหน้างานค่ะ นะคะ ที่ Miracle Studio กาญจนาบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะสำหรับช่วงนี้เรามาพูดคุยกัน 2 ช่องทางด้วยกันนะคะ สายสดที่ 024960493-4 และ SMS นะคะ พิมพ์ VD ตามด้วยวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดและข้อความนะคะ ปัญหาที่อยากจะให้อาจารย์วิเชียรช่วยดูและแก้ไขให้ ใครยังไม่ทราบลัคนาราศีถามเข้ามาได้ด้วยนะคะ ส่งมาที่หมายเลข 4221606 นะคะ มาเริ่มที่ SMS กันเลยค่ะ ท่านแรกวันนี้จากคุณนฤมลนะคะ เกิดวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ปี 28 นะคะ เวลาเที่ยงคืน 1 นาที ถามเรื่องของการเงินและโชคลาภค่ะ
เรื่องการเงินก่อนนะ
ค่ะ
ดวงนี้ดาวการเงินตอนนี้เนี่ยนะครับก็แปลว่าเป็นหนี้เป็นสินนะแล้วก็มีภาระหาเงินไม่ทันใช้แล้วก็อยู่ในสภาวะที่กำลังจะก่อหนี้ด้วย งั้น
ค่ะ
ช่วงนี้ต้องวางแผนใช้เงินให้ดีๆนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือหาอะไรเสริมให้ดีๆหารายได้เสริมแล้วก็ทุกอย่างจะเริ่มค่อยๆคลี่คลายเนี่ย นะประมาณสักเดือนตุลาคมไปแล้วเพราะว่า
ค่ะ
ดวงคุณเกิดราศีตุลนะดาวพฤหัสเนี่ยที่เป็นดาวแห่งความสำเร็จจะเข้าราศีตุลในเดือนประมาณปลายเดือนกันยา
ค่ะ ค่ะ
งั้นเดือนตุลาก็ค่อยยังชั่วขึ้นหน่อย
โชคลาภจะมีมาด้วยไหมคะ
โชคลาภ ก็มีครับเวลาพฤหัสเข้าที่ไหนก็มักจะมีโชคลาภและมีโอกาสแนวโน้มอาจจะได้ขยับขยายที่อยู่ใหม่นะหรือย้ายไปอยู่บ้านใหม่
อืม ค่ะ นะ
ครับ
แล้วจ้ามาเลยจ้าท่านต่อไปค่ะ
ครับ
24 มิถุนายน ปี 48 นะคะ เวลาเกิดคือ 18:40 น.อยากถามลัคนาราศีนะคะ แล้วก็ปีหน้าจะสอบแข่งขันจะได้ไหมคะ
ลัคนาราศีธนูนะครับการสอบแข่งขันปีหน้าคิดว่าได้นะครับเพราะว่าปีหน้าดวงนี้
ค่ะ
มีเกณฑ์1มีเกณฑ์โยกย้าย2ก็มีเกณฑ์โชคลาภด้วยและย้ายไปในที่ที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ได้แน่นอน
ได้ครับ
นะคะ ท่านต่อไปเลยค่ะ คุณสารีนะคะ เกิดวันที่ 9 สิงหาคม ปี 04 ค่ะ เวลา 15 นาฬิกาตรงวันพุธนะคะ
15 ตรงนะ
งาน 15.00 เลยค่ะ
ครับ
งานเงินโชคลาภและครอบครัวค่ะ
เอาเรื่องงานก่อนนะครับ ปีนี้เรื่องงานเนี่ยจะไม่ค่อยดีนะเพราะว่ามีแรงกดดันในเรื่องงานแต่ว่าข้อกรรมเนี่ยก็คือไม่ค่อยราบรื่นเนี่ยจะเริ่มค่อยๆคลี่คลายเนี่ยหลังวันที่9กันยายน60นะครับแล้วก็หลังจากนั้นจะค่อยๆดีขึ้นแต่ดวงนี้จะตั้งตัวมีเงินเหลือใช้เนี่ยประมาณเดือนประมาณมกราคมปี62เป็นต้นไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เรื่องโชคลา
โชคลาภครอบครัว
ภเนี่ยปีนี้เป็นโชคลาภเล็กๆน้อยๆนะครับก็มีอยู่ตอนนี้มีเรื่อยๆแต่ว่าโชคจะเริ่มหลังเดือนกรกฎาคมนะครับแล้วส่วนเรื่องครอบครัวเนี่ยช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงมันอาจจะเป็นเพราะว่าการเงินฝืดเคืองทะเลาะกันบ่อยเอาไปว่าระมัดระวังเรื่องอารมณ์กันนิดนึง
ค่ะ อืมนะ
แล้วก็ที่บ้านคนมีสูงวัยนี่ต้องดูแลเรื่องสุขภาพให้ดีนะครับ
ค่ะ
จะมีโรคเรื้อรังเป็นโรคคนแก่ครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณรัตตานะคะ เกิดวันที่ 3 กุมภาพันธ์ ปี 09 วันพฤหัส เวลา 10 โมงตรงนะคะ ถามเรื่องของโชคลาภหน้าที่การงานแล้วก็ความรักค่ะ
เรื่องคนที่เกิดราศีมีนนะ โชคลาภเนี่ยไม่มีครับตอนนี้ไม่มีนะส่วนเรื่องการงานเนี่ยมีแนวโน้มว่าปีนี้ปลายปีอาจจะต้องเปลี่ยนงานใหม่ แต่ว่าเปลี่ยนแล้วก็ดีขึ้นนะแต่งานที่เปลี่ยนเนี่ยเป็นงานค่อนข้างหนักแต่ว่าผลประโยชน์ดีขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะหน้าที่การงานและความรัก
นะ หน้าที่การความรักนี่ก็ ความรักนี่ยังไม่มีอะไรนะถือว่าดีๆนะฮะเขาเป็นอะไรที่ เรื่อยๆราบรื่นดีนะครับไม่ได้มีอะไรครับ
ค่ะนะมาท่านต่อไปเลยค่ะ จากคุณ กันกมลนะคะ เกิดวันที่ 10 กันยายน ปี 27 นะคะ เวลาเกิดคือ 22.54 งานเงินครอบครัวและโชคลาภค่ะ
การงานเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีแนวโน้มจะได้งานใหม่แต่งานใหม่เนี่ยอยู่ไม่นานนะก็คือดวงนี้เขาเกณฑ์งานใหม่ตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วนะมีนาเมษาเนี่ยจะมีงานใหม่แต่งานใหม่เนี่ยอยู่ไม่ค่อยทนนักนะครับพอไปได้เท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องความรักนี่ช่วงนี้จะพอมีความรักกับเพื่อนร่วมงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะโชคลาภมีไหมคะ
โชคลาภไม่มีครับ
โอ้ <chuckles>
นะครับไม่ต้องเสี่ยงเลยนะช่วงนี้นะไม่มีโชคไม่มีลาภนะครับและที่สำคัญนะเรื่องนี้ต้องระวังนิดหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ นะ ค่ะ
มีแนวโน้มว่าจะมีเรื่องใช้จ่ายเงินสิ้นเปลืองเอาไปว่าประหยัดหน่อยก็แล้วกัน
จ้ามาท่านต่อไปเลยค่ะ
นะครับ
จากคุณจูนนะคะ เกิดวันที่ 3 มกราคม ปี 27 เวลา 17.15 ค่ะอาจารย์
17.15 ครับ
จะขายคอนโดได้เมื่อไหร่คะ ลักษณะคู่ครองค่ะ
ขายคอนโดได้เมื่อไหร่นะครับ ดวงนี้เนี่ยนะครับเรื่องการขายทรัพย์สินประเภทคอนโดขายอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับยังดวงบอกยังขายไม่ได้ไม่มีโชคเรื่องการขายนะครับแต่ว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ว่าจะมีคือถ้ามีโอกาสให้เช่าเนี่ยเป็นไปได้นะถ้าจะขายเอาเป็นว่าคุณพอจะมีโชคบ้างนะครับ ต้องผ่านปีหน้าผ่านวันที่3
ค่ะ
มกราคมไปแล้วพอเป็นไปได้ว่ามีโอกาสขาย นะครับแล้วก็
ค่ะ ลักษณะคู่ครอง
คู่ครองดวงนี้เป็นดวงที่ประเภทมีรักซ้อนซ่อนรักนะฮะแปลว่าต่อ้ไปจะวุ่นวายเรื่องเพศตรงข้ามหรือว่าคู่ครองเนี่ยหลายครั้งกว่าจะได้แต่งงาน
โอ
นะก็วุ่นวายกับเรื่องคู่เนี่ยหลายครั้งที่สำคัญก็คือว่าดวงนี้มีเกณฑ์พลัดพรากอกหักผิดหวังรักคุดเนี่ยตั้งแต่ปีนี้ตั้งแต่ปี
ค่ะ ค่ะ
2560 เนี่ย
ค่ะ
60 เนี่ยไปจนกระทั่งถึงวัน สิ้นปี นะครับ
ค่ะ
62 แล้วงั้นจึงสมหวังครับสมหวังในปี
ค่ะ
63 ครับ
แต่ก็มีมากกว่า 1เหรอคะ
มีครับมีไม่ได้หมายความว่ามีความรักเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วก็ล้มเหลว มีซ้อนกันเข้ามาแล้วก็ล้มเหลว
ค่ะ ค่ะแต่ตอนนี้ล้มเหลวอยู่
ใช่ครับตอนนี้อยู่ในช่วงล้มเหลวครับ
ค่ะ รอคอยเป็นกำลังใจให้นะคะ ตอนนี้สายสดมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะจากคุณอะไรคะ
แอนค่ะ
คุณแอนคะ
ครับ
เสียงแหบไม่สบายหรือเปล่า
โอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะ
<chuckles> ค่ะ เกิดวันที่เท่าไหร่คะ
9 สิงหา
ค่ะ พศ
2517 เวลาสอง
2517
ค่ะเวลา 2 ทุ่ม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
9 สิงหา 17 ค่ะ
อาจารย์จะรบกวนถาม
ถามว่า
จะรบกวนถามว่าปีนี้การเงินจะเป็นไงมั่ง
โอ้ปีนี้การเงินจะเป็นไงมั่งนะก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าดวงคุณนะเขาเกณฑ์เงินรั่วตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี59แล้วหามาไม่ทันใช้หมุนไม่ทันนะ
อ่าใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
หมุนแหลกลานเลยฮะเนี่ยต้องซื้อมอเตอร์ช่วยหมุนด้วยอีกทาง
อ่า
อุ๊ย
หนึ่ง
ค่ะ
<laughs> คือการเงินคุณจะเริ่มคลี่คลายดีขึ้นนะพอมีช่องทางหาเงินดีขึ้นไล่ดีขึ้นเนี่ยประมาณหลังวันที่12กันยายน60นะครับแต่มันมี
ค่ะ
ค่ะ
ปัญหาเรื่องหนึ่ง คุณมีปัญหาว่าจะเดือดร้อนเพราะหนี้สินแต่ผมกลัวว่าคุณจะถูกโกงหรือถูกหลอกคุณมีเกณฑ์ถูกหลอกเงินหรือว่าเสียหนี้
ค่ะ อ่า
ระหว่างวันที่9กันยายน60นะครับ9กันยายน60ปีนี้
ถูกหลอกถูกหลอกยังไงอาจารย์ไม่เข้าใจ
ก็หมายความว่าคุณต้องคือคุณให้ใครยืมหรือคุณค้ำประกันใครก็ได้หรือว่าใครเข้ามาชวนให้คุณทำอะไรลงทุนก็แล้วแต่ถ้าคุณเอาเงินไปลงทุนเขาคุณจะเสียหนี้ทันที คุณมีเกณฑ์จะถูกหลอกให้เสียเงินแม้แต่เล่นแชร์ก็เสียนะครับ
อ๋อ
โอ้โฮ
ค่ะค่ะ
<laughs> แล้วมันมี
ค่ะ
ตั้งแต่แล้วนะกันยา
ลักษณะใช่ต้องจำไว้ตั้งแต่9กันยายน60มีเคราะห์ทั้งหมด18เดือนนะครับ
โอ้โห
ถึงวันที่นะครับถึงวันที่นะ
ค่ะ
23มีนาคมปี62
โอ้โห
18 เดือนเนี่ยนะหมายความว่าต้องไปใช้หนี้แทนชาวบ้านเขา
ค่ะ
อืม
นะถ้าใจอ่อนนะเขาเรียกว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะ
ค่ะ
อ่าค่ะ
จำไว้ว่า ถ้าไม่อยากช่วยหรือว่าคิดว่าช่วยแล้วได้คืนนะไม่ได้คืนนอกจากคิดว่าช่วยแล้วอนุโมทนาด้วยอย่างนั้นให้เลย
ให้เลย
นะครับ
ค่ะ ค่ะ จะได้ไม่ต้องทุกข์ใจเนาะ
นะหรือไม่ก็จดทะเบียนเป็นมูลนิธิจะได้ช่วยฟรีได้
อ๋ออาจารย์
โอ้โฮ
ไง
อาจารย์ค่ะ
<laughs> ครับ
<chuckles>
โอ้ย
นะอา มา
18 เดือน
ไปแล้วคุณมีเกณฑ์ว่าคือ18เดือนนี้คุณมีปัญหาเรื่องนี้คำว่าปัญหาเรื่องนี้สิ่งที่เราห่วงคุณก็คือถูกหลอกถูกโกง
อืม
แต่โดยข้อเท็จจริงเนี่ยนะคุณมีเกณฑ์ก่อหนี้เองด้วย แต่ผมไม่ห่วงคุณเรื่องก่อหนี้เพราะว่าดาวการเงินคุณเริ่มฟื้นตัวแสดงว่าคุณหาเงินใช้หนี้ได้แต่ที่น่าห่วงก็คือว่าเสียหนี้และหาเงินไม่ทัน
อ่า ค่ะ อื
อืม
นึกภาพออกไหมฮะถ้าคุณก่อหนี้แสดงว่าคุณพอหาเงินใช้หนี้ได้แต่มันเป็นหนี้โดยที่ไม่ได้ก่อหนี้สิ
ม นึกออกอาจารย์นึกออก ใช่ค่ะ
บางทีก็บอกไม่ได้ว่าหนี้เล็กหนี้ใหญ่
อ๋อ
ค่ะ
อืม
นะครับ
โอเคค่ะอันนี้เข้าใจอยู่อาจารย์
อันนี้ครับ
อืม
อ่า
นะจ๊ะ
นะนี่ก็เรื่องแรกที่บอกเรื่องที่สองก็คือว่ากำลังวุ่นวุ่นเรื่องบ้านอยู่
วุ่นวุ่นเรื่องบ้านคือยังไงอาจารย์
คือคุณกำลังจะทำอะไรเกี่ยวกับบ้านเช่นซ่อมบ้านทำบ้านอะไรหรือเปล่าเหมือนกับว่าจะเสียเงินเพราะบ้านเนี่ย
อ๋อ อ๋อช่วงนี้ไม่มีอาจารย์ยังไม่ได้คิดเลย
ไม่เดี๋ยวคุณต้องเตรียมตัวแล้วนะเพราะว่าดวงคุณมีเกณฑ์จะต้องวุ่นวายกับเรื่องบ้านแล้ว นะครับหลังวัน
ค่ะ
อืม
เกิดคุณนะ9สิงหาเป็นต้นไปคุณจะวุ่นวายกับเรื่องบ้านลักษณะแบบนี้มันจะเป็นอย่างนี้ฮะบางครั้งเนี่ยไม่ได้ทำอะไรกับบ้านแต่บางครั้งก็แปลว่าไปหาเช่าที่ไปเช่าบ้านไปเปิดร้าน
วุ่นวายกับเรื่องบ้าน ค่ะ ค่ะ
อืม
อ๋อ
เหมือนต้องไปหาที่ทางนึกภาพออกไหมฮะ
นึกออกค่ะนึกออก
คุณอาจจะไปหาที่ทางเพื่อไปเปิดร้านในช่วงปลายปีนี้
อ๋
ค่ะ
นะแล้วเป็นช่วงที่รายได้คุณจะเริ่มดีขึ้น
อ
อืม
ก็เป็นไปได้ว่าคุณจะไปเปิดร้าน
อืม
ค่ะก็เป็นไปได้
นะครับ
อืมค่ะ
นะ
อืม
ก็ถ้าอย่างนั้น
ก็
ค่ะ
ก็มีอาจจะคิดไปบ้าง
ไม่ใช่คิดแหละเดี๋ยวคุณจะไปหาเช่าที่เปิดร้าน
อืม <chuckles>
ไม่เช่าแผงเขาก็เช่าบ้านเขานั่นแหละไปเปิดร้านตกลงทำอะไรเรื่องอาหารหรือเปล่าเพราะดวงบอกทำของเลอะเทอะ
อ๋อ
เลอะเทอะ
อ๋อแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำมาอาจารย์
แล้วคิดว่าจะทำหรือเปล่าคะ
แล้วจะคิดทำไหม
โอ้ถ้าถามว่าจะคิดถ้ามีทุนก็คิดอะค่ะ
งั้นก็พยายามหาทุนนะเพราะการเงินหมุนไม่ทันนะหาอะไรเพิ่ม
อืม
อ่า
เติมดีกว่าดวงคุณเนี่ยหากับคุณสามารถทำธุรกิจเกี่ยวของเลอะเลอะเทอะๆได้
ค่ะ
ของเลอะเทอะง่ายๆที่สุดคืออาหาร
ค่ะ
อ๋อค่ะ
<laughs> ครับหรือไม่ก็ของประเภทของเก่า
อืม ค่ะอ๋อ
นะครับนะหรือของเก่านะ
อืม
ค่ะ Second hand
ของ มือ
ใช่ค่ะอาจารย์
อย่างเงี้ยเหรอคะ
ของเก่ามือของมือสองไง
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
หรือไม่ขายของอะไรพวกเลอะเลอะเทอะๆสินค้าที่มันเลอะเลอะเทอะๆคล้ายๆพวกโชห่วยก็ได้นะของเลอะเลอะเทอะๆ
อืม
อืม
ครับ
ค่ะ
ได้
ครับ
ทำได้นะ
เลยไม่รู้จะถามอะไรต่อเลยอาจารย์บอก18 เดือน
ค่ะ
ครับก็พยายามอย่าใจอ่อนนะครับแล้วก็พยายามอย่าคิดว่าแม้จะเป็นเท้าแชร์ก็พยายามหลีกเลี่ยงนะ
ค่ะ โอ้โฮค่ะงี้การพนันนี่ไม่ได้เลย
<laughs> อ๋อแล้วอย่าหา คือดวงแบบนี้จะเสียโชคเพราะการเสี่ยงหรือการเก็งกำไรบางคนก็เสียเพราะว่าไปเป็นเท้าแชร์
ค่ะ
บางคนเสียเพราะดันไปเป็นอะไรรู้ไหมฮะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
โพยหวย หมายความว่าไปเป็น
โอ๊ย
เหมือนว่าไปรับเดินโพยหวยให้เขาอะแล้วตัวเองก็
ค่ะ
อืม
ถูกเสียเงินเพราะเรื่องนี้รับกับเขาด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
ผมแอนไม่อะค่ะ
อะไรนะ
ไม่อะค่ะ
อ๋อที่แอนไม่ ไม่ค่อยเล่น
ไม่ทำ ไม่ได้เล่นนะแล้วไปรับเขาด้วยหรือเปล่าเป็นประเภท
ค่ะ
ไม่ค่ะเพราะปกติตัวเองก็ไม่เล่นอยู่แล้ว
เป็น อ๋อโอเคอย่าไปทำนะฮะเพราะว่าคุณมีเกณฑ์เสียหนี้เพราะเรื่องพวกนี้
ค่ะ ค่ะอย่างงี้ถ้าเสี่ยงโชคอะไรก็จะไม่ได้เลย
อ๋อ
ไม่ได้เพราะว่าดวงนี้ 18เดือนนี้เขาเสียคืออะไรก็แล้วแต่ที่ไปยุ่งกับชาวบ้านเขาเนี่ยคือเสีย
สิคะ 18 เดือนนี้
อืม
แทนเขา
อาแล้วถ้าเกิดเสี่ยงโชคซื้อสลากออมสินอย่างเงี้ยล่ะคะ
อืม
ก็ดวงนี้ก็ไม่ได้อยู่เพราะเขาไม่มีโชคไงเขาไม่มีโชคอยู่ครับไม่มีโชค
ซื้อสลากรัฐบาลก็ไม่มี
อ๋ออาจารย์
อืม
ครับ
อ๋อนี่แอนต้องไปรอ62เลยใช่ไหมถึงจะดีขึ้น
ค่ะ
ไม่ใช่การเงินนะคุณเริ่มดีขึ้นแล้วแต่ยังไม่มีเงินเหลือ
การเงินแอนจะได้มาจากทางไหนอาจารย์
ค่ะ
ก็ทำมาหากินนะครับ
เพราะว่าตอนนี้แอนกำลัง
ตอนนี้คุณไม่
ที่รับถมที่แล้วก็ขายที่เป็นในหน้าขายที่พอจะได้บ้างไหม
ใช่ครับคุณขายไม่ได้ตอนนี้คุณขายไม่ได้ไง
ค่ะ
อ๋อ
นะก็คุณเรื่องที่ทางคุณเนี่ยตั้งแต่เดือนกันยาเนี่ยมันเป็นไปได้ว่าพอจะเริ่มค่อยๆกระเตื้องขึ้น
โอ้โฮ
อืมค่ะ
นะครับพอกระเตื้องขึ้นแต่คุณระวังนะไอ้เรื่องคุณยิ่งคุณขายที่เนี่ยคุณต้องระวังให้ดีนะฮะส่วนใหญ่คนขายที่มีปัญหาก็คือถูกเบี้ยวค่านายหน้า
ค่ะ อืม
อ๋อค่ะใช่
นั่นแหละคือตรงเนี้ยเพราะดวงเขาบอกว่า
ค่ะ
อืม
ถูกเบี้ยวเงินถูกเบี้ยวเงินก็บางทีแปลว่าถูกเบี้ยวค่านายหน้าหรือไปทำกับเพื่อนเพื่อนเอาคนเดียวเราตัวเองไม่ได้ นั่นแหละก็เป็น
อ้าว
อ๋อ
ลักษณะแบบนี้คุณเพิ่งโดนไปไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
ค่ะค่ะอาจารย์เข้าใจ
เข้าใจ
เคยโดนบ้างไหมคะเคยโดนหรือยัง
เออเออเคยโดนมั้ย
เคย
ยังนะแต่เมื่อปีก่อนเคยอาจารย์เคยดูให้ครั้งหนึ่งอะที่ว่าจะขายที่ได้แต่
ค่ะ
ครับ
จะโดนคนที่ว่ามีอำนาจมากกว่าเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็มีอยู่แต่ก็สู้กันได้สักพักแต่ก็ได้มาก็ร่วมเสร็จ
อ
ครับก็
ืม
ตกลงทะเลาะกับเขาจนได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะทะเลาะเขาจนได้อะ
เก่งมากค่ะ
<laughs> ครับ
โอเค
เออนั่นแหละก็ประมาณ
ครับ
อืมค่ะเอาเรื่อง
นี้ค่ะขอบคุณ
ครับ
อื่น
อาจารย์มากค่ะ
ค่ะเรื่องอื่นไม่ถามเลยเหรอคะสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋ออาจารย์ดูแค่18 เดือนกำลังมึนอยู่เดี๋ยว
อ๋อไปเลยไปไม่เป็นเลยใช่ไหมคะตอนนี้
ไปไม่เป็นแล้ว
เลยไปไม่เป็น
เอานะอย่าให้
เออ
เออไว้ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
เขาเบี้ยวกันแล้วกัน ครับครับได้ครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
เดี๋ยวไว้คอยแก้ไขเอา
ครับได้ครับ
จ้ะสวัสดีค่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ะนะ <chuckles> นะคะมาต่อกันที่ SMS เนาะ ท่านนี้เกิดวันอังคารที่ 6 กันยายนปี 20 นะคะเวลาเกิดคือ 22.36 อาชีพที่ดีหมดหนี้เมื่อไหร่คะแล้วก็โชคลาภ
ดวงนี้เนี่ยจะเป็นหนี้ไปจนกระทั่งถึงปี65
อ๋ออาจารย์นานมากเลยนะคะ 5 ปี
ใช่ นานครับ5 ปีฮะจะยังมีภาระเรื่องนี้ต่อไปอีกประมาณ5ปี นะครับนะและอาชีพที่ดีเนี่ยดวงนี้ก็คือซื้อมาขายไปค้าขาย
ค่ะ
นะครับดวงนี้คือค้าขายอันดับหนึ่งคือค้าขายดวงนี้ทำอาชีพได้หลายอย่างนะอย่างแรกก็คือค้าขาย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะแล้วก็เป็นคนกลางแล้วก็ค้าขายสิ่งที่ขายดีมากก็คือค้าขายสิ่งฟุ่มเฟือย
ค่ะ
นะครับนะของฟุ่มเฟือยของคนน่ะที่เขาใช้แบบฟุ่มเฟือย
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันที่สองคือสามารถขายอาหารได้
ค่ะ
นะครับอันที่สามเนี่ยนะไม่แนะนำนะครับแต่ทำได้เสื้อผ้า
อืมไม่แนะนำเพราะว่า
ที่ไม่แนะนำเพราะว่ารายได้คือในดวงก็บอกว่าขายได้ก็จริงแต่กำไรมันไม่มากไง
อ๋อมันเป็นอะไรที่กำไรแบบไม่ได้เยอะมากเหมือนของฟุ่มเฟือยใช่ไหมคะอืมโชคลาภมีไหมคะ
ก็เลยไม่อยากแนะนำ ครับ ครับ ไม่เยอะมาก ใช่ครับ ก็โชคลาภตอนนี้ยังไม่มีนะครับเพราะว่าในดวงเขาตอนนี้อยู่ในสภาวะเหมือนก่อนนี้ นะครับยังไม่มีแต่ดวงนี้จะค่อยๆเริ่มตั้งหลักได้เนี่ยประมาณสักเดือนปีหน้าประมาณเดือนตุลาคม
ค่ะ
แต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้ลำบากถึงขนาดตั้งหลักไม่ได้แต่เหนื่อยมากครับ
เนาะนะจ๊ะมาท่านต่อไปเลยค่ะ
ครับ
คุณแมวค่ะเกิดวันที่ 12 กุมภาพันธ์ปี 14 นะคะเวลาเกิดคือ 02:14 นงานและเงินค่ะ
ดวงนี้เป็นราศีพิจิกนะครับ
ค่ะ
เรื่องงานเนี่ยนะครับเรื่องงานเนี่ย ปีนี้ตัวเองเหมือนกับว่ากำลังจะมีแววว่าจะไปลงทุนทำอะไรด้วยตัวเองหรือจะเปลี่ยนลักษณะงานแต่งานจะค่อยๆดีขึ้นอย่างช้าๆเพราะเนื่องจากว่าการเงินเริ่มดีขึ้นแต่คุณต้องทำงานเหนื่อยมากคือได้มาก็ใช้หมดได้มาก็ใช้หมดเป็นอย่างนี้อีก2ปี
ค่ะ ว้าว
แล้วจึงเหลือเงินเก็บครับ
ค่ะนะคะท่านต่อไปเลยค่ะ คุณธิตาพรนะคะ 24 มีนาคมปี 17 เวลาเกิดประมาณเช้าวันอาทิตย์ค่ะอาจารย์
เช้าวันอาทิตย์นะครับ
ไม่ได้ระบุเวลามานะคะ
ครับ
ถ้าอยากจะทราบเรื่องของการเงินอาชีพเสริมเนี่ยทำเกษตรดีไหมคะ
ดวงนี้เป็นคนเกิดราศีธาตุน้ำนะครับธรรมชาติคนเกิดราศีธาตุน้ำมาทำเกษตรได้และดวงนี้เหมือนกับธุรกิจก็เป็นเกษตรอยู่แล้วนะครับเพราะดวงนี้เป็นคนที่เกิดในช่วงเช้าวันเสาร์นะก็เป็นคนที่ทำเรื่องการเกษตรอยู่แล้วคุณทำได้เลยครับเกษตรนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะทำได้ดีเนาะแล้วการเงินเป็นยังไงบ้าง
ครับ การเงินตอนนี้ต้องอดทนเอานิดนึงเพราะว่าโดยดวงตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าดูจากรูปเงินต่างๆเนี่ยยังไม่ค่อยคล่องตัวนักนะครับต้องใช้เวลาอีกประมาณ2ปีถึงจะพอจะราบรื่นขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ อืมนะคะท่านต่อไปค่ะ คุณหยกเกิดวันที่ 3 กันยายน ปี 33 นะคะ เวลาเกิดคือตี 4ตรง อยากทราบเรื่องของสุขภาพเงินและความรักค่ะ
ดวงนี้เป็นคนเกิดในราศีกรกฎนะครับ ส่วนเรื่องความรักเนี่ยนะครับกำลังเข้าเกณฑ์อกหักครับ
อือหือค่ะ
ดวงนี้ปีนี้เป็นปีที่กำลังเริ่มต้นเข้าสู่สภาวะอกหักยกเว้นกรณีเดียวนะ คือรักกับคนแก่
ค่ะ อืม
หมายความว่าดวงนี้มันเหมือนกับว่าถ้ามีความรักกับคนแก่ก็ไม่อกหัก
ค่ะก็จะรอดไป
นะครับ ก็รอดไปแต่ถ้าไม่ใช่คนแก่แล้วเราก็อกหักแหละนะครับนะแล้วเกณฑ์อกหักเนี้ยจะอยู่อย่างเงี้ยไปประมาณนะครับ2
อืม ค่ะ
ปีก็คือปีนี้ไปถึงสิ้นปี 61นะครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นกำลังใจให้ส่วนการเงินและสุขภาพ
ครับ ส่วนการเงินเนี้ยยังไม่ได้มีอะไรเรื่องรุนแรงแต่ว่าดวงนี้มีแนวโน้มจะก่อนหนี้
ค่ะ
นะครับจะก่อนหนี้หรือว่ามีภาระเรื่องหนี้สินเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นใช้เงินด้วยความระมัดระวังนะครับสุขภาพยังไม่มีอะไรน่าห่วง
อืม สุขภาพมีอะไรเตือนไหม ค่ะ
ดวงนี้เตือนนิดนึงนะจะเป็นคนที่มีลักษณะโรคเครียด โรคเครียดคือกลุ่มโรคกระเพาะกลุ่มไมเกรนนะกลุ่มโรคท้องผูก
ค่ะ อืม
และอันที่สองที่ต้องระวังก็คือต่อไปอนาคตข้างหน้าเนี่ย เป็นคนกระดูกเนี่ยเสื่อมเร็ว
ค่ะ
มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคกระดูกพรุน
อืม ค่ะ
งั้นดูแลเรื่องกระดูกให้ดีๆครับ
นะจ๊ะ มาท่านต่อไปเลยค่ะ จากคุณดีๆนะคะ เกิดวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปี 39 วันอาทิตย์ เวลาเกิดคือ 23:45 น.นะคะ มีโอกาสจะได้เกียรตินิยม โอ้ และสอบชิงทุนไปเรียนต่อต่างประเทศได้ไหมคะ
ดวงนี้เนี่ยนะครับการเรียนเนี่ยผลการเรียนค่อนข้างดีมากนะฮะตั้งแต่เด็กแล้วเพราะฉะนั้นแปลว่ามีโอกาสได้เกียรตินิยมไหม ดวงคุณตอนนี้การเรียนอ่อนแอลงนั่นหมายความว่าผลการเรียนคุณอ่อนลงถ้าสมมติคุณจะเรียนเนี่ยคุณต้องทุ่มความใส่ใจเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ
นะถามว่าโอกาสเป็นไปได้ไหมได้เกียรตินิยมเป็นไปได้ครับแต่เนื่องจากผลการเรียนตอนนี้มันเหมือนแย่ลงคุณต้องเพิ่มความใส่ใจมากขึ้น
ค่ะ ฮึดสู้นะคะ
ต้องดีขึ้นนะคือถึงแม้ว่าการเรียนคุณอ่อนลงไม่ได้แปลว่าคุณเรียนแย่ลงมากนะแต่เพียงแต่ว่าคะแนนอาจจะไม่พอเกียรตินิยมแต่ยังถือว่าคุณเรียนดีอยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
นะ เผลอๆได้สอบชิงทุนไปต่างประเทศเนาะ
เรื่องไปต่างประเทศเนี่ยดวงนี้เนี่ยกำหนดไว้ว่าจะได้ไปต่างประเทศเมื่อ25เต็ม
อีก 5 ปีด้วยกันหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ 22 21 เต็มย่างเข้า 22 เพราะฉะนั้น้อีก3
ตอนนี้ 11 22 โอ
ปีข้างหน้าจะได้ไปต่างประเทศครับ
ค่ะ ปรบมือ <chuckles> มาท่านต่อไปเลยค่ะ จากคุณไผ่นะคะ เกิดวันที่ 26 กรกฎาคม ปี 12 นะคะ เกิดเวลา 9 โมง ถ้าแต่งปีหน้าค่ะอาจารย์อนาคตจะมีลูกถึง
ครับ
3 คนไหมครับ
<laughs> ตอนนี้คุณอายุ48นะมันจริงๆต้อง
ค่ะ
นี่เป็นดวง ผู้ชาย
ค่ะ น่าจะผู้ชายเนาะ
นะ ก็ผู้ชายแสดงว่ามันขึ้นอยู่กับเจ้าสาวแล้ว
ไหมครับนะคะ ค่ะ ก็ต้องดูผู้หญิงเหรอคะอาจารย์อืม
นะครับ ใช่ครับ ทีนี้ประเด็นมันก็คืออย่างนี้ว่าดวงนี้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการมีบุตร นะแต่ว่าจะมีบุตรได้ถึง3คนหรือไม่ต้องขึ้นอยู่กับดวงผู้หญิงฮะไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงคุณแต่แปลว่าคุณมีโอกาสมีบุตรครับ
ค่ะ ค่ะ เอาเป็นว่าส่งดวงแฟนขึ้นเข้ามานะคะ
ครับ ครับ
ถ้าหากว่าจะมีการแต่งปีหน้า
ครับ
ยังไงก็แล้วแต่ยินดีด้วยล่วงหน้าเลย
เพราะดวงนี้เนี่ยเขาเกณฑ์ตั้งครรภ์เนี่ยในดวงเหมือนว่าจะเริ่มมีบุตรคนแรกเนี่ยหลังจากวันที่นะครับ หลังจากวันที่1พฤศจิกายนปี661ไปแล้ว
ค่ะ
ก็คือหมายว่าแต่งงานไปปีนึงปีถัดไปก็มีบุตรแล้วครับ
ก็น่าจะแต่งปี ก็มีลูกเลยนะคะ
ครับ
เอาเป็นว่ายินดีด้วยถึง3คนไหมก็ สู้ๆนะคะ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวพักสักครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ สายสดที่ 024960493-4 และ SMS พิมพ์ VD นะคะ ตามด้วยวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด และปัญหาข้อความที่ต้องการจะถามอาจารย์วิเชียรค่ะ ส่งมาที่หมายเลข 4221606 พักสักครู่เดียวค่ะ